ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเราพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมอัดกับ บริษัท World Class Innovation วันนี้นะคู่หูมหัศจรรย์เราพามาที่สวนสละแห่งหนึ่งตรงนี้เลยครับ คุณลุงครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงครับ คุณลุงชื่อ
แต่ชื่อจริงชื่อคงศักดิ์สุวรรณบุตร
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเรียกกันทั่วไปว่าชื่อเล็ก
อ๋อคุณลุงเล็กนะครับคุณลุงเล็ก
ครับผมครับผมบ้านเลขที่ 17/2 ครับ
17/2
ตำบลบ่อเวร
ตำบลบ่อเวนอำเภอ
ลืมบอกหมู่ครับ
อ๋อหรือบอกหมู่
หมู่สี่ครับหมู่สี่
<laughs> หมู่ 4 ครับตำบลบ่อเวน
ครับผม
อำเภอ
อำเภอขลุงจังหวัด
ขลุงจังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีนะครับ
ครับผม
สวนสละแห่งนี้ของลุง
ครับ
พื้นที่ตรงนี้แปลงนี้ของคุณลุงมีสละทั้งหมดกี่กอครับ
ประมาณ 1,500 กอ
ประมาณ 1,500 กอ ซึ่งสละของคุณลุงนี้เป็นแปลงนี้เป็นสละที่ให้ผลผลิตปีแรก
ใช่ครับ
เป็นปีการออกของเขาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยคือการออกของเขาเป็นปีแรก คุณลุง ได้มาพบกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วใช้มาตลอด1ปีที่ผ่านมา
ครับ
เลยใช้มาตลอดเลยถูกไหมครับ1 ปีเนี่ยตั้งแต่เขาก่อนที่เขาจะออกลูกออกอะไรเลยถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับตั้งแต่เริ่มที่ว่าจะออกดอกครับเพราะว่า
อ๋อตั้งแต่เริ่มที่จะออกดอก
สลัดเนี่ยมันออกดอกแล้วมันใช้เวลาประมาณเกือบปี
เกือบปีอ๋อถึงจะตัดขายได้นะครับแล้วตั้งแต่เริ่มออกดอกเลยนะคุณลุงบอกว่า
ถึงจะตัดขายได้ครับผม ครับ
คือ คุณลุงอ่ะมีอีกแปลงหนึ่งเหมือนกันสละมีอีกแปลงหนึ่งที่เคยเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับผม ครับ
แต่ ถ้าออกปีแรกโดยทั่วๆไปแล้วสละที่ออกปีแรกมันยังไงครับมัน ดอกที่ออกมามันเป็นไง
คือดอกตัวเมียที่เราผสมพันธุ์ไปผสมไปแล้วเนี่ย
ครับ
พอสัก7-8 วันมันก็เริ่มโดดออก
โดดออก
หยุดมันคือครับเขาเรียกมันโดดครับ
ดีดออกมันไม่อยู่อ่ะมันไม่อยู่ให้ออกเป็นผลให้เราอ่ะถูกไหม
มันครับ ครับ ครับผมมันจะมีบ้างแค่เม็ดสองเม็ดเงี้ย
นะเป็นลักษณะของ เหลือไม่กี่เม็ดเองแต่ว่า
ครับผม ครับ
ของคุณลุงพอใช้มาตลอดต่อเนื่องมาเนี่ยจนมันถึงออกดอกเนี่ยไอชุดเนี้ยแปลงเนี้ย 1,300 1,400 500 ต้นเนี่ย
ครับ
ดอกเป็นไงลุง
ก็เริ่มติดอย่างที่เห็นนะครับคือไม่มีการโดดแล้ว
ไม่มีการโดด
ติดเป็นเม็ดเป็นพวงขึ้นมาเลย
คือแทนที่จะเหลือ 2-3 เม็ดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่แล้วอยู่เต็มพวงเลย
ครับ ครับ
อยู่เต็มพวงชัดเจนมากนะครับอยู่แบบ ครบถ้วนอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว เห็นคุณลุงบอกว่า ชุด แปลงเนี้ยได้ตัดออกไปขายบ้างแล้ว
ครับใช่ฮะเพราะว่า
ได้ตัดออกไปขายบ้างแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างที่ตัดขายไปคุณลุง ลักษณะของสละที่คุณลุงเห็นมันเป็นยังไงมันดีไหมดีลงเขาว่ายังไงแบบไหนบ้าง
คือไอ้ช่วง
ลุงหัน
แรกๆครับช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ ไม่ต้องเขิน
ครับผม
<laughs> พูดกันดูกันไป
เรา คือช่วงนั้นเราใช้ยาตัวเนี้ย
ครับ
ห่าง
ห่าง
ที่ระยะห่างมากไปหน่อย
อ๋อคือใช้ห่างๆใช้เรื่อยๆไม่ได้พ่นบ่อยๆนะ
ก็ ครับ ไม่ต่อเนื่อง
มี
ครับ
เวลาก็มาพ่น
ครับ
เดือนละครั้งบ้าง
เดือนครั้งมัน2-3 เดือน 4 เดือนครั้งมั้งนะ
เดือนสองครั้งบ้างอย่างนั้น
ครับผม
เพิ่งมาใช้ต่อเนื่องในช่วงหลังๆประมาณสัก
แล้วทีนี้ ครับ
แบบคือประมาณสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือใช้ต่อเนื่องหน่อย
ครับ ครับผม
ซึ่งก็ได้ทันได้ก่อนที่จะได้เก็บผลผลิตครั้งแรก
ครับ
แล้วเก็บผลผลิตไปเป็นยังไงคุณลุง
ไอ้ช่วงนั้นเนี่ยที่เก็บไปขายใหม่ๆนั่นคือ มันค่อนข้างจะแย่มากอ่ะเพราะว่าสละเรา หนึ่งคือเราเป็นสละใหม่ด้วยแล้วก็อย่างคือฮอร์โมน เรา คือเราดูแลหรือพ่นยาไม่ฮอร์โมนไม่ถึงอ่ะมันก็ ฝ่อ
อ๋อปกติแล้วตลาดทั่วไปก็คือมันก็จะฝ่อแหละถูกไหมในปีแรกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ฟอครับ ครับ ครับครับ ใช่ฮะแต่ว่าครับ
ในช่วงแรกๆแปลงอย่างแปลงอีกแปลงของคุณลุงก็คือเป็นอย่างนั้น
มันครับผม
แต่แปลงนี้ได้ใช้พอปุ๊บพอ
พอ ครับ
ได้ใช้ต่อเนื่องฟื้นมา 3-4 เดือนก็พอตัดผลเป็นไงครับคุณลุง
ครับ พอพ่นมาต่อเนื่องมาก็ รู้สึกเนื้อก็เต็มแล้ว
เนื้อเต็ม
ครับ ตลาดก็
คืออย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกแบบอย่างเงี้ย
รับ ครับ ครับ
คือถ้าเกิดบีบไปเนี่ยแบบ
มันจะนิ่มไปเลย
นิ่มไปเลยไม่มีเนื้อเลยอันนี้นี่บีบ
ครับ ครับมีเนื้อครับแต่มันเนื้อนิดเดียว
เนื้อนิดเดียว
มีแต่ลม
มันก็เหมือนมีแต่ลมเนื้อกรอบลงไปเลยใช่ไหมอันนี้บีบไปนะครับไม่มีนะครับผมก็กลัวเจ็บนะ
<laughs> พอง ครับผม ครับ ครับ ตอนนี้
<laughs> นะ บีบไปเนี่ยเนื้อเต็มเลยชัดเจนมาก
<laughs> ครับ ครับ
นะซึ่งมันก็ทำให้เราขายได้น้ำหนักดีตั้งแต่ปีแรกเลยถูกไหมตั้งแต่ปีแรก
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าปกติโดนทั่วไป
ก็ น้ำหนักดีแล้วก็ตลาดก็ รับได้แล้ว
รับได้แล้ว
ครับ
ลงบอกเป็นไงบ้างครับสลากของคุณลุงปีแรกเป็นไง
ครับว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ดีแล้ว
ตอนนี้ดีแล้ว
ครับ ครับ
คือ
หมายว่า
ชื่นใจกว่าแต่ก่อนว่าแปลงนู้นน่ะที่ขายแล้วคุณลุงบอกว่า
ครับ
ต้องแบบเขาต้องไปปนเอาของคุณลุงไปปนเลยแปลงนู้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคแบบออกมาได้ชัดเจนดีมาก
ครับ
บอกเนื้อดีเนื้อเต็มครับประมาณสักกี่วันกี่เดือนได้เก็บผลผลิตนะครับลุงมีพวงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ถ้า อย่างอันนี้ ก็ประมาณสักสองเดือน
2 เดือนอีกประมาณ2
ครับ
เดือน
ครับผมแต่อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยประมาณ5-6 เดือน
อ๋อมันก็ไล่แล้วก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ถ้ามันต้องไล่ไปทุกเดือนนะครับผม เดือนละ2 ครั้งก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อ แต่ สิ่งที่ชัดเจนที่คุณลุงบอกชัดเจนมากก็คือ ตลาดปีแรกเนี่ยส่วนใหญ่มาแล้วมันฟอมันบีบมันไม่มีเนื้อแทบจะไม่มีเนื้อแต่ว่าของคุณลุงเนี่ย
ครับ ใช่ แต่ก็เนี่ย
บีบลงไปนี่ชัดเจนมาก
ครับ
แน่นมีเนื้อแน่นไม่มีกรอบไม่มีลม <laughs> นะชัดเจน
นะครับ
ทีนี้แล้วต้นเนี่ยเขาหลังจากคุณลุงใช้ดีๆใช้ต่อเนื่องเนี่ย ความชัดเจนของต้นอะไรเงี้ยคุณลุงเห็นเป็นไงแบบไหนบ้างมันดีไม่ดียังไง
คือ เราดูสังเกตจากการออกดอกของมัน
สังเกตจากการออกดอก
ดอกเนี่ยมันจะออกตลอดเวลาเลย
อ๋อมันจะออกดอกให้เราตลอดเวลาเรื่อยๆทุกกาบ
มันจะหมุน ออกไปเรื่อยทุกกาบอ่ะ ครับผมถ้ามันออกทางขึ้นมามันต้องมีดอกออกที่โคนกาบของมันมันจะไล่ไปเรื่อย แล้วถ้ามัน มันงามก็กาบก็รัดเร็ว
เออ
มันก็ออกกาบได้มาก
อืม
พอออกกาบได้มากมันก็แทงดอกมาได้เรื่อยๆได้มากขึ้น
ครับ อืม
เพราะถ้ามันไม่รัด
นะ
กาบไม่ออกมันก็คือมันก็ไม่มีดอกที่จะออกมาครับ
เออ และเท่าที่รู้ที่ผ่านมาเนี่ยคือล็อตแรกที่ลุงเห็นอยู่เนี่ยก็คือมันออกมาต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับใช่นะ
แทบจะทุกกาบไปแหละ
ครับ
นี่อย่างต้นนี้ถ้าเกิดว่าอีกสัก2 เดือนนี่สงสัยโอ้โห
ก็ไล่ไปเรื่อยนะอย่างวันนี้ก็ออกมาเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่บาน
<laughs> นะ มีดอกออกมาเนี่ยแทงมีมาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ
นะ อันนี้ก็ออกมาก่อนมันก็มันจะ หมุนไปรอบัต้นไปนะ
อ นไหนเก็บขายก็เก็บไป
ครับ
อันไหนโตก็ไล่โตกันไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคุณลุงบอกว่าหลังจากใช้ ตัวนี้แล้ว ค่าใช้จ่ายที่คุณลุง ได้เป็นลด มันมีอะไรบ้างที่ เฮ้ย
อ๋อ
หลังจากใช้คู่นี้แล้วเฮ้ยไม่เราไม่ใช้คู่นั้นเราไม่ใช้ไอ้นู่นนะไอ้นี่ละคุณลุงมีกันยังไง
ครับก็ตอนนี้แล้วก็ ลดไอ้ระบบการใช้ปุ๋ยเม็ด ครับ
ปุ๋ยเม็ดที่ปุ๋ยดินอ่ะปุ๋ยพื้นเนี่ย
ครับผมก็
คือเราลดลง
ลดไปได้เยอะเลยแล้วความงามมันก็ยังคงที่อยู่
ยังคงที่ลดไปขนาดไหนนะลุง
ครับ ก็ลดไปก็เกินครึ่งนะครับ
เกินครึ่ง
ครับ
ลดไปเกินครึ่งจากที่เคยใช้
ครับ ที่เคยใช้อยู่อะ
โอ้โห
เพราะว่าเราใช้ตัวนี้
ไอ้ 1,500 กอเนี่ยปกติคุณลุงใช้ประมาณกี่กระสอบอะใส่ทีนึง
ก็ ทิ้งก็ประมาณ10 กระสอบ
10 กระสอบ
ครับ
ก็เหลือ5 กระสอบดิ
ครับก็ลดมา
ก็ครึ่งหนึ่ง
เลยครึ่งหนึ่ง
5 กระสอบก็หลายตังค์แล้ว
นะ
หลายตังค์แล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย
กระสอบก็เกือบพันนะครับ
ใช่ไหมเราใส่กี่รอบอะใช่ไหมต่อเราทั้งปีเราใส่กี่รอบอะเราก็ได้ลดทีละครึ่งโอ้โหหลายตังค์อะเกือบหมื่นนะมั้งผมว่านะทีนี้ผลผลิตเราก็ได้ดีมีน้ำหนัก
ครับ
ต้นไม้มันก็ยังงามให้เราเห็นเพราะไอ้
ใช่ครับ
คู่นี้มาช่วยคุณลุงมั่นใจไหมว่าไอ้คู่นี้ใช่เพราะไอ้คู่นี้ไหม
ตอนนี้ก็มั่นใจแล้วว่านี่แหละครับ
มั่นใจแล้วนะตอนนี้มั่นใจ <laughs> มั่นใจว่าเป็นเพราะไอ้คู่นี้แล้วนะ
ที่ใช้มา ครับผม
ที่ช่วยให้ต้นสละของเรามันงามดีมันออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
นะ แต่ก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอคุณลุง พูดกันตามความจริงเนี่ยเราไม่ว่า
ครับก็คือ ไม่ค่อยมั่นใจที่ไม่ค่อยใช้ไงตอนหลังก็เริ่มใช้ทีขึ้น
อ๋อไม่ค่อยมั่นใจ แต่ตอนนี้
พอใช้ทีขึ้นแล้วก็เห็นผลแล้วก็เริ่มใช้ทีกันไปอีกครับ
แต่ตอนนี้คือมั่นใจแล้ว
ครับ
เห็นว่า มีต้นอะไรไปฉีดหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้
แล้วก็ฉีดไปทุกอย่างที่ปลูก
<laughs> มีทุกอย่างมีผักสวนครัวมีอะไรไปฉีดมาแล้ว
ครับ
แต่ก่อนไม่ฉีดไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวนี้คุณลุง
แล้วก็ ไม่ฉีด ครับ
มั่นใจกล้าไปฉีดแล้ว
ก็ ครับ ไล่ฉีดไปแล้วเนี่ย
นะครับนี่คือคุณลุงอาจจะ อายนิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงก็พยายามที่จะเราก็
ชาวสวน
อยากให้คุณลุงแบบเป็นกันเองเพราะเรา
ครับ
เข้าใจว่าเราไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าเขียนบทเขียนอะไรให้คุณลุงนะเราสัมภาษณ์กันสดๆครับอันนี้คือเรื่องจริงจากเสียงจริงของเกษตรกรจริงๆที่เขาสัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เวิลด์แพลนท์สูตรไอออนนะครับแล้วก็เวิลด์แพลนท์ไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation นะอยากให้คุณลุงฝาก ไปนิดนึงว่า ใครที่ยังไม่เคยใช้หรือใครที่ไม่กล้าลองใช้หรือยังไม่มั่นใจเหมือนลุงอ่ะ
ก็อยากขอเชิญให้ทดลองดูเหมือนผมใหม่ๆเลยครับคือที่แรกก็แค่ฟังก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่ก็ พอลองใช้ดูแล้ว ก็ยอมรับว่าโอเคครับ ใช้ได้ดี
ใช้ได้ดีจริงๆ
ครับผมครับ
ประหยัดส่วนอื่นๆได้อีกเยอะ
ครับผมครับ
หลายคนไม่กล้าที่จะใช้เพราะแบบกลัวว่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเสียเงินเพิ่ม
คือก็ให้ลองก่อนแล้วกันถึงรู้
ให้ลองก่อนละกัน <laughs> คุณลุงบอกแล้วต้นไม้มันจะบอกเองครับ
ครับ
ต้นไม้ไม่โกหกเราครับต้นไม้ไม่ดื้อครับอยู่ที่เราเท่านั้นเองว่าเราจะกล้าใช้หรือเปล่าหรือเรายังจะดื้อไม่ใช้อยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณคุณลุงเล็กมาก
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
มากเลยนะครับ ที่เปิดสวนสละตรงนี้มาให้เรา ได้ถ่ายภาพแล้วก็สัมภาษณ์กันผมเองนะครับก็ต้องขอ กราบลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเรา รอบหน้าหรือที่ใหม่ที่เราจะไปสวนไหนยังไงติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ